นี่คือเกาะอามิ เกาะอามิ นรกพม่า
แค่นี้อย่างนั้น
<laughs> นี่ครับเกาะอามิฝาแฝดที่พม่า
มาก็ดีๆเลยที่ไหนล่ะ คือว่าที่ไรอยู่นะป่ะ ป่ะ
บอล
ป่ะป่ะนี่ป่ะ ป่ะ